กรกฎเนี่ยมันเป็นราศีปีเกิดของเขาตรงกับเดือนกรกฎาก็เรียกว่ากรกฎ
ใช่ เสียต้อกรกฎออก
อ๋อ มาแล้
ดูเรือดังยอดฮิตประเภท40ฝีพายล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเหลือดีไม่ธรรมดาพรวิเชียรเคยร้อยเอ็ดไอ้หมาบ้าไอ้หมาบ้าขึ้นขี่เจอเรือร่องน้ำเงินกรกฎนาวาสองพายบนพายเบียดต่างคนต่างพายต่างคนต่างเบียดท่ามกลางสายฝนชนแรงด้วยหน้าวัดใหญ่หลวงพ่อพระพุทธชินราชบอกว่าปัดเป่าไปก่อนตอนนี้เดี๋ยวพี่พายเป็นไข้กันถ้ามองอย่างนี้ไม่รู้ว่าใครหนีใครนะเว้ย
ว
ไม่รู้ว่าใครหนีใครถ้าพายกันอย่างนี้บอกว่ากรกฎสองบอกว่ากรกฎหนึ่งว่าสองบอกพายเลยนะลอยตาได้หรือไม่เจอใครไม่เจอเจอเคยแล้วเอ็นวิเชียรพรวิเชียรเคยร้อยเอ็ดลองนำสีแดงฝั่งนี้ตีแรงแซงสู้ต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างอะไรเว้ยพายอย่างนี้ต่อหน้าสายฝนต่อหน้าแม่นะบอกว่าตีแรงแซงสู้ได้หรือไม่ได้
แม่ไม่แน่ใจครับว่าเกิดเหตุอะไรครับพายเรือมาแล้ว
ไม่แน่ซะแล้ว ถูกต้อง
เรือหักหรือเปล่าฮะ
เอาเข้าฝั่งเลยครับเข้าฝั่งเลยเข้าฝั่งเลย
แต่ฝีพายบอกเข้าฝั่งแล้วครับเรือหักหรือเปล่า
เอาฝากถึงเรือท้องแบนเนาะแล้วก็อย่างไรก็ดูความเรียบร้อยทั้งสองฝากฝั่งอย่างนะแววเดี๋ยวบอกมันข้ามไม่ได้ก็อยู่ฝั่งละลำนะฮะ จากดับเพลิงนะเทศบาลนครพิษณุโลกนะฝากช่วยดูแลด้วยเนาะฝนมันตกด้วยน้ำมันไหลด้วยอันตราย
อ้าว เรือหักเรือหัก
เอา
ฝีพายเกาะเรือไว้นะครับ
ระนาดหยุดก่อน
แล้วหน้าหยุด
เอิร์ธ
ฝีพายเกาะเรือไว้ครับฝีพายอย่าทิ้งเรือครับเรือท้องแบนตัวเลยครับ
เฮ้ยละนาดหยุดละนาด
เอิร์ธหยุดได้โอ้โห
เรือท้องแบนครับเรือท้องแบนครับ
บอกสิใครได้ยินต้องบอกกันสิ
เรือท้องแบนหยุดครับไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
เอาคนไว้ก่อน
เรือท้องแบนหยุดครับไอเรือท้องแบนมาเลยครับ ฝีพายเรืออย่าทิ้งเรือนะครับอย่าทิ้งออกจากเรือครับแต่ตรงนั้นไกลตลิ่งแล้วไกลตลิ่งแล้วไม่เป็นไร
เอาระดับบอกแล้วไปอย่าหยุดแล้วต้องฟังกันด้วย เรือท้องแบนเร็ว นะแต่ละเที่ยวต้องเช็คคนด้วยนะนับจำนวนคนด้วยเพราะว่าคนเรามันเหนื่อยไม่เหมือนกัน เกาะเรือไว้ก่อนนะครับ อ้าวดูเพื่อนด้วย
ใครอยู่หัวแล้วจับเรือไว้ให้หางมันเบนครับ ไม่เป็นไรเกาะเรือไว้ครับ
พยุงเรือไว้ครับพยุงเรือไว้ก่อนนะเรือไปแล้วเรือไปแล้วฝากดูด้วยนะทุกเที่ยวนะ ไม่ว่าจะเป็นเรือใหญ่เมื่อวานนี้เรือ3 ฝีพาย7 ฝีพายแต่วันนี้เรือใหญ่ก็มีปัญหาได้นะ ก็ขอให้บารมีหลวงพ่อพุทธชินราชได้คุ้มครองครับ นะฝั่งโน้นก็จะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งก็นะฝั่งพระราชวังจันทร์ นะบารมีขององค์พระนเรศวรมหาราชได้คุ้มครองนะดูจำนวนคนด้วยเด้อ มันไม่แน่นะคนเราเนี่ยดูด้วยใบพายก็ใบละหลายร้อยบาท
ดู40คนนะนับไปครบเลยอย่าเอา41นะ
<laughs> ไอ้ห่าเอ้ยเป็นห่วง เรือท้องแบนอีกลำอีกฝั่งก็อยู่ฝั่งนี้นะ
แม่เรือลำนี้ฝีพายเดี๋ยวดูว่ามันเป็นอะไรฮะอะไรหักกำนันสวนบอกมึงพายถึงกับเรือหักเนี่ยเดี๋ยวกูพิจารณา
ไอ้ห่า อันนี้ได้คู่ดูเดือดก็ไม่รู้เดี๋ยวกำนันสวนกำลังให้คะแนนอยู่ฮะ
แต่ที่แน่หัวหัก
ก็ลองแปะลองไปสารนวลทิมครับจากท่าทองครับ
หมวดชุมพรหัวหักไปแล้ว
ครับผม
หนึ่งท่อน
เนี่ยคนเราเนี่ยบางทีเวลาแข่งขันกีฬาก็แข่งขันแต่เวลาดูแลกันต้องเอาจริงจังฮะ
โอ้โหเรือหักจริงๆครับพวก
โอ้โหมันพายเรือหักว่ะ
กำนันสวนครับ
โอ้โหเห็นเต็มกล้องเลยไอ้กิจ เต็มกล้องเลยเรือหักเลยมึงอะ
โอ้เก่งว่าชุดเนี้ย
ชุดปุยวดาทอง
แม่กำลังมันกำลังสืบกันเลย
กำลังจะขึ้นเลยน้ำเงินเนี่ย ค่อยๆตีน้ำไปก่อนไอ้หนูตีน้ำเลี้ยงไว้ลูก ให้กำลังแรงใจ
หมวดบุญเลิศบอกตั้งแต่พายเรือมาก็จะมาพากเรือ
ก็ ฝากถึงวิทยุก็จุดปล่อยก็อย่าเพิ่งปล่อยเนาะตอนนี้เรือเขาเทียบทุนก็เอาไว้ก่อนใจเย็นไม่ต้องรีบมีเวลาทั้งวัน ไม่เรียบร้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้55ผีพายอีกทั้งวัน
ครับในช่วงที่เรากำลังแก้กู้เรือในตอนนี้พี่น้องครับที่อยู่ทางบ้านและอยู่ต่างประเทศและอยู่ในสนามครับในสนามเราปลอดภัยครับฝีพายอยู่ครบเรานับจำนวนแล้ว
ดู
ไม่ต้องห่วงนะครับ พี่น้องครับไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าฝีพายนั้นอยู่ครบ อยู่ครบครับไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรเพียงแต่ว่าน่าจะเรือมีปัญหาเล็กน้อย
อาจารย์ขวัญ
ครับ
ผมขออนุญาตนิดนึง เอาดู เดี๋ยวมันจะไหลมามันจะมาโดนสะพานพี่ เรือกูเรือทองแบนน่าจะทำอะไรก็รีบทำเอาเลือดเอาเชือกผูกไว้ก่อนเดี๋ยวมันมาเรื่อยมันมีตอ ข้างบนขอช่วยดึงเชือกด้วย รีบมัดเรือแล้วก็โยนฝั่งโน้นด้วยเอาคนคอยช่วยดึง เอาดูระวังจะไปกระแทกเรือก็หักด้วย นั่นไปคล่อมเรือเขาอีกกูเอ้ย อีกลำไปไหนวะน่ะ นะพี่น้องต้องมาช่วยกันนะ ผูกเรือแล้วก็เหวี่ยงเชือกให้คนบนก็ได้ให้เขาดึงไปเข้าตะลิง เรือเรามันไปกระแทกเขา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างนั้น ไม่เป็นไรเขาก็อยากทำงานอยากช่วยแหละแต่เขาไม่รู้จะทำยังไง ไม่เป็นไร เอาล้างไว้เดี๋ยวมันไปข้างลิง นั่นเอาไม่เป็นไรให้กำลังแรงใจตบมือหน่อยเร็ว เอาออกมาแล้วเว้ย
ไอเรือก็กำลังกลัวไอ้คู่นี้ก็มาแหลกลานแล้วเว้ยร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงช้าระวังสีริโอร่องน้ำแดงผายกับร่องน้ำเงินเหลือหมื่นสุวรรณจังหวัดหัวดงผายบทผายเบียดต่างคนต่างผายกันมามองตามสายตาชาละวันนายกบุญมีไม่ยนไม่ย่อผายแหลงแสงนะมาผายแหลงแสงนะมาด้วยแต่ตอนนี้หมื่นสุวรรณไล่บทไล่เบียดต่างคนต่างผาย150 เมตรแรกยังดูไม่ออกบอกไม่ได้นะจ๊ะมองไม่เห็นบางลมเว้ย
ไม่รู้ว่าฝั่งนู้นไม่เห็นฝั่งล่มแต่ว่าไม่เป็นไรครับเรือช้าเอ๋ยชาวรัฐนายกบุญมีแก่กับเขาจะบนฝั่งอยู่ฝั่งกันนี้บอกว่าเลียวสองพายลอยหน้าลอยตาแล้วนะลอยตาจะหมื่นสุวรรณบอกว่าล่องน้ำตะวันหนีไปแล้วจะหนีได้หรือไม่ได้
เอาแล้วครับเป็นการผสมผสานชาวพิจิตรระหว่างทีมงานไก่ทองบวกกับทีมงานพรหลวงพ่อแววนางขีในน้ำจะหมื่นไหวพร้อมท้ายไปครับทีมงานหมื่นสุวรรณหมื่นสุวรรณในร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินตีแหลงแสงนี้ชลวันชลวันนายกบุญมีไรบอลไรบีหลวงพ่ออ่อนช่วยด้วยดูสิว่าชลวันจะหนีได้หรือไม่ได้
เอาละเว้ยชาละวันยังไม่ได้หนีนะเว้ยแต่ชาละวันอาจจะคว้าแล้วเอาจจะเคาะอาจจะไล่กวดจะทันไม่ทันชาละวันอัดขึ้นมาชาละวันอัดแรงๆขึ้นมาชาละวันปี้แล้วไว้ชาละวันจะทันไม่ทันจะทันไม่ทันทันไม่ทันว่าแล้วดูสถานการณ์ไม่ทันปล่อยเรือทั้งสองลำเข้าเส้นชัย